สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม KTC Gamer ฮะ ตอนนี้อยู่กันในเกม Minecraft 1.10 อยู่กันกับ mod One Piece นะครับ ก็วันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวพัดลมแป๊บนึงพัดลมดังไป โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ฮะ เราจะมาเล่น mod One Piece กันนะครับ โอเค ไม่ต้องรีรอครับ เอ้า New สร้างเลยครับ New World เอาดิอันนี้เป็น ID แท้นะครับผม นะครับผม อันนี้เป็นID แท้นะฮะ โอเค ผมจะเล่นในโหมด Survival แล้วก็โหมด Option จะ Bonus Chest นะครับผม โอเคอันนี้ World Default ไม่ใช่ Biome เอาเป็น Biome นะครับ เอ้ย ไม่เอา เอาเป็น Default นะครับ Seed ใส่ไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็ใส่ลบเข้าไปนะครับ โอเค create world ไป นานมากนะที่ผมไม่เล่น Minecraft mod นะครับ เพราะว่าผมเล่นไม่เป็นเลย ผมไม่ค่อยเข้าใจด้วยว่า mod นี้มันเล่นยังไง เราต้องทำความเข้าใจรู้จัก <coughs> ที่จริงมันมีอีก mod หนึ่งนะครับ ที่ว่าจะนำเสนอไปมันเป็น mod Crazy Craft มั้งที่เขาฮิตเล่นกันเนาะ แต่ว่าผมไม่รู้เรื่องเลย คือต้องไปทำความเข้าใจหลาย ๆ อย่างด้วยกันนั่นแหละนะฮะ โอ้ รู้สึกว่า FPS ตกมากเลยตอนนี้ เออเอออ่ะอ่ะเออมาแล้ว come on guys, come on baby โอเค ในส่วนนี้ผมจะเลือกเป็น Fishman แล้วก็เป็น Pirate นะครับ แล้วก็ Swordsman นี่ก็คือสายดาบนะครับผม Strength นั่นเองนะครับ นี่น่าจะเกี่ยวกับพวกเวทมนต์ Magician นะครับ Sniper นี่ก็จะบวก damage ในการยิงนะครับ Swordsman ก็สายแบบร่างกายต้องการการปะทะอะไรประมาณเนี้ย รู้จักปะนะ เดี๋ยว โอเค Damage Color ขอปรับ ขอเซตอะไรนิดหนึ่งนะครับ โอเค select skin โอ้ช่างมันเถอะนะครับ โอเค โอ้ เจอของเล่นละชับกด insert เพื่อปิดนะครับ โอเคว้าวตอนนี้ผม เอ้า ผมมาอยู่ใกล้ไอ้นี่ด้วย ไอ้กลมๆอ่ะ อุ้ยอุ้ยตรงนั้นมีหอยทาก หอยทาก หอยทากนะครับผม หอยทากเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ หอยทาก ผมกำลังมองหากล่องที่ผม อัญเชิญมาอยู่นะครับผม หอยทาก โอ้พระเจ้า เฮ้ย flipper คืออะไรจ๊ะ flipper กังเตง เลยจิ้วเจอตังเกงมันเป็น ใช้ไงวะ ช่างมันทำไว้ก่อน แล้วก็เปิดกล่องมา อู้ ของดีเลย โอเค ป่าเก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวเราจะไปขุด ผมได้หอยมาแล้ว เดี๋ยวเบาเสียงก่อน ได้หอยมาแล้วฮะ เราจะไปขุดกัน สาเหตุที่เลือก Fishman นะครับ เพราะว่าผมจะต้องใช้ น้ำในการเดินทะเลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ ให้มันถูกประโยชน์นะครับ ดาบหงดาบหินพวกนี้มันทำอะไรอ่ะ ไอ้พวกนั้นไม่ได้นะฮะ ไหนว่าเมื่อกี้หอยทาก What the fuck where is it นี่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 อ๋ออ๋อเจอแล้ว โอเคครับ เริ่มวิธีการตามหา iron กันดีกว่า อันนี้ผมปรับ difficult เป็น easy นะครับ ถ้าเกิดปรับเป็น default มันจะ ไม่สามารถมองเห็น เฮ้ย เฮ้ย ตรงนั้นมัน ทหารเรือกับโจรสลัดกำลังสู้กัน เฮ้ย อ้าว ของดีครับ ของดี ของดีหล่น เราต้องไปเก็บ ของดีหล่น เราต้องไปเก็บ สวัสดีทหารเรือ นายทำไร โอ้ โอ้ shit shit โอ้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  shit you wanna fight with me man เอ้ย ไอ้นั่นเราขอไม่ไฟนะครับผม เอ้ย ไอ้เจ้า เอ้ย อ้าว เอ้ย ธนูมันยิงแรงครับ ผมบอกไว้เลย มันไม่ใช่ธนูหรอก มันเป็นไอ้นี่ อะไรวะ ไอ้นั่นอะ ปืน มันจะมีปืน2ประเภทนะ มันจะเป็นกระสุนเงินกับกระสุนธรรมดาเนาะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ครับ เราไปขุด iron กันก่อนดีกว่า ขอ iron หน่อยนะพวก เพราะว่าผมจะได้ทำเตาด้วย นะครับ ด้วยเลย จังหวะนี้ เตาเผา เจอหอยทากเป็นอะไรที่ดีครับ หอยทากก็คือ มันไอเนี่ย มันเอาไว้ทำ spawn คล้ายๆเป็นภารกิจนะครับผมกด H เพื่อดูอันนั้นอันนี้นะครับ กด F ก็คือ โดค่าโดลุกินะครับ โดริกิ job ผมเป็น sniper นะครับผม ส่วนอันนี้เป็น Pirate Fishman นะครับ Fraction ก็ Fishman เนาะ โอเค ไปกันเลย เริ่มกระบวนการตามหา iron กันได้เบยนะครับ จะขุดลงไปสัก y 12เนาะ ชวบแป๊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 บเติร์ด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 อ้าวแห้งว่ะ น่าจะแห้งครับ ไม่เป็นไร ขุดไปฝั่งนี้ มันน่าจะมีแบบพวกเป็นที่มันเป็นมอดเนาะที่แบบเราแบบขุดแป๊บเดียวอะไรเงี้ยมันหล่นลงมาหมดเลยอ่ะนั้นถือว่าดีมาก ผมอยากเล่น ผมไปเห็นคลิปของใครวะ ที่เขา เอ้า โอ้พระเจ้า ผมได้ฐานมาแล้ว ไอ้ที่ติ้งเมื่อกี้เป็นค่าไอ้นั่นครับ status บนหลังแผนที่ผมเห็นปะผมย้ายแผนมันย้ายแผนที่ไม่ได้ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ที่จริงมันน่าจะเซตได้แหละ มันอยู่แถวๆเนี้ย คือมันติดกันน่ะ นั่นแหละนะครับผมกด key function ดิ เมนูคีย์กดตัว M Dead points enable disable minimap option นี่ไง มันปรับได้ไง แล้วไง โอ้ย show menu key enable อ๋อ enable ไปเลย Radar Entity Radar Player High Feather About Minimap Mark Maker อ๋อ Dead Poison อ่ะ เอาไว้ เวลาเราตายไง Key Faction ดิ เราไม่สามารถเปลี่ยนได้มั้ง ผมจะโยกมันมาข้างล่างอ่ะ ทำไงวะ Level Minimap Language นี่ไง Lang อันนี้ Map Label อ๋อ ช่างแม่งครับ Enable ไปเถอะนะครับ ไป เราไปตามล่าหาเหล็กกันต่อนะครับ Hello where is iron What the fuck ไม่มีเลยเหรอ มันได้อย่างนี้นะครับ กูงอนนะครับ กูงอนเลยจังหวะนี้ อ่ะ เอาคืนมา ไป เสียเวลาครับ เราไปเอาแกะเอา เอ้ย ผมมีขนแกะแล้ว อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว น่านหาย หอยก็หาย ไอชิปหอยครับ จังหวะนี้ชิปหอยเลย อ้าว ไปอยู่อะไรตรงนั้นนะเพื่อน ชิป เอ้า โอเค เราจะปรนนิบัติกับ อ้าว เดี๋ยวเรา เดี๋ยวค่อยลงไปเอาครับ เราเคลื่อนย้ายมาก่อน ตอนนี้เรายังจะไม่ไปตามหาเรือโจรสลัดเนาะ เพราะว่าผมยังไม่รีบอ่ะ รีบไปมันก็ไม่ดีหรอกนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมเลือดผมก็ยังไม่เยอะด้วยนะครับ ถึงโดนมันตีเห็นปะ เมื่อกี้ผมโดนมันตีสัก 3-4 ดอกเลือดผมก็ลดละ ลดเยอะด้วยนะครับ เอากวนตีน โอ้โห เป็นไงล่ะมึงเอ้ย นู่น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  นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอแอดคำสั่งไอ้นี่เข้าไปนิดนึงนะครับผม เพื่อเป็นการ Game Rule Keep Inventory นะครับผม นี่เป็น true เอ้ย เป็น false นะครับ โอเค เพื่อที่จะเราตกแล้วเราจะไม่ตายนะครับ โอเค เอ้า โอ้โห เช็ด เอ้า ไม่ได้เหรอ TRUE ก็ได้อะ มา โอเค อัปเดตแล้ว เราก็เลือกเป็น Fishman แล้วก็ Pirate Swordsman เหมือนเดิมครับ เพราะว่าเวลาตายแล้วมันจะชอบบั๊กนะครับ ไอ้พวกนกนี่ผมเบื่อมากเลย บอกตรง นะครับ ถ้าเกิดขนาดผมไม่ทำอะไร มันก็ยังมากวนผม โอ้ย นอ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  จะไฟบ่ โอ้ย ใจเย็นพักผู้ลวก เฮ้ย แฮตอัปเดต เยส มาเลย โอ้โห เอ็นวิวเลยเหรอ ไม่เอาครับ ไม่เอา โอเค ไป ไม่เป็นไร โอ้ย ไอ้นี่สู้ไม่ได้ครับ ไอ้นี่สู้ไม่ได้ ไอ้นี่สู้ไม่ได้ อย่าไปวัดกับมันครับ อุ้ย อย่าไปวัดกับมันเลย เราสู้มันไม่ได้หรอก เฮ้ย อู้ พระเจ้า เราเจอของดีแล้ว จังหวะนี้ ขอข้าววัวก่อน ตัวนี้ใช่ไหม นี่ไง ตัวนี้ แล้วก็กดเฮดครับ นี่ กดดอนไป อ๋อ ไม่ใช่ จะเอ อะไรบนหัว อ่ะ ขอฆ่าแม่งให้หมดเลย ครับ โอเค เราจะไปดูบ้านหลังนั้นกันดีกว่า ทำไมมันดีอย่างงี้ ทำไม หรือว่าเราจะไปยึดบ้านหลังนั้นกันเลย ไป อันนี้กินได้ เอามา อันนี้ดอกไม้มั้ง น่าใช่ อันนี้ก็ไม่มีประโยชน์กินไม่ได้ เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ โอ้แม่งามคำดำเป็นดินสอเอ้ย อ้าวยึดครับยึดนี่บ้านผม <gasps> โอ้พระเจ้า โอ้ my gosh โอ้แม่สาวน้อยสาวจริงๆเลยนี่กูยึดแล้ว โอ้มีเค้กด้วยอ้าวกินกินกิน กิน ยึดครับยึดจังหวะนี้โอ้ยเฮ้ยเชี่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 ย เดี๋ยว damage ผม อุ๊ย สูตรมันเป็นสูตรไอ้น้อง อุ๊ย อยากได้เอามา เฮ้ยอู้เท่เย็ดเค รองเท้ารองเท้ารองเท้าอู้เย็ดเค นี่มันสปาร์ตันฟัดโรเตอร์อะไรประมาณนี้นะแหมเท่จุงเบยนี่มันสปาร์ตันครับ ผมคือสปาร์ตันโอ้ what the fuck โอ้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 พึ่งพึ่งพึ่งวิ่งผ่านหน้าโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ชีวิตจริงครับต่อตัวต่อครับตัวต่อ โอเคกูยึดแล้วนะครับถือว่าตรงนี้เป็นบ้านผม ช่างมันครับใครจะมาก็ไม่สนใจครับอาหารเป็นสิ่งสำคัญครับเผาไป นี่ก็เผาไป โอ้ผมตอนนี้ผมระแวงมากเลยครับ ระแวงอะไรแหละครับ ตัวต่อมันอยู่หน้าคีย์บอร์ดผมนี่เองครับ อันนี้บาอันนี้คือของกินทั้งหมดเลยนะครับ หิวก็เอ้ยต้องแยกของใช่ไหม ใส่เข้าไป เก็บเข้าไปครับเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดกดให้เมป อันนี้มาอันนี้ออกมาอันนี้ออกมา แล้วก็อันนี้ก็วางตรงนี้ อันนี้ก็ออกมาวางตรงนี้ แล้วก็อันนี้ออกมา แป๊บนึงครับ แป๊บเดียว โอเคให้มันเดินผ่านไป เสียงอะไรวะ ไอ้ต้นไม้นั่นแน่เลย มันเสียงดังเกินไปแล้ว อยู่ดีๆเป็นเหรออยู่ดีๆเป็นเหรอ อยู่ดีๆเป็นเหรออยู่ดีๆเป็นเหรออยู่ดีๆเป็นเหรอโอ๊ยเชี่ย อะไรมึงอ่ะอะไรมึงอ่ะ เสียงดังเว้ยเบาหน่อย โอเค อุ๊ย รู้สึกว่า ไม่ skin ของข้า กลับมาที่เดิมอ่ะ โอเค เรียบร้อยไปทำที่นอน โชว์แป๊บแป๊บแป๊บจะกินแก๊สแก๊ส ชูวิดูว่า จะพาเธอไปโต้คลื่น ไปนอน sleep ค่ำคืนนี้ค่ำคืนอันยาวนานที่เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยมีเนื้ออยู่เผาเนื้อเลยไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าเราจะเริ่มออกเดินทางกันแล้ว นะ อะไรประมาณนี้ อย่าใช้ถ่านครับถ่านมันเปลืองป่ะ เราไปเดินทางตามหาวันพีซกันดีกว่าทุย ไม่ใช่นะครับโอเคทอชมาด้วย ป่ะ มาร์กไว้ก่อนครับ ตรงนี้คือ เอา C my home นะครับผม my home นะครับมาร์กไว้เรียบร้อยแล้วไป บายนะครับผมบาย ทีแรกว่าจะไปหา iron แหละแต่ขี้เกียจละนะครับ ขอ วิ่งเล่นในน้ำแล้วก็ไปตะลุยดีกว่าอุ้ย เช็ดแค่คุณผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> มาแล้วผมรู้แล้วไอ้นี่มันคืออะไรครับ มันคือ ไอ้นั่นอ่ะไอ้เครื่องเนี่ย เดี๋ยวดูนะผมถอดนี่ออกใช่ป่ะไปเจ้า เฮ้ยมันสบายแล้วเนี่ย ใส่เข้าไป โอเคเก็บไว้เก็บไว้เอ้ยแม็กบัตรเอ้ยเชี่ยเดี๋ยวไอ้สัตว์เอ้า Where is it ทะเล Where are you ทะเล ไลไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องพึ่งทะเลครับ ระดับผมแล้ว แค่นี้มันไม่พอหรอกเพื่อน เฮ้ยเชี่ย what the fuck what the fuck what the fuck อะไรมึงโอ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้ย อุ้ยเออ <laughs> ชิบหายนะครับเอ้าผมไม่ได้คีป inventory เหรอ เอ้า ไอ้นี่มันต้องเป็น false ดิ ชิบหายเอ้ยนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังใกล้อยู่ นะครับผม โอ้ยเบื่อมากเลยตัวบ้าเนี่ยไอ้ฮอดอนอะไรฮอดอนนั้นดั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 นเนี่ย ถ้าเกิดฟิฟเกิดไอ้เครื่องใต้น้ำผมเป็นไรไปนะ โมโหมาเดี๋ยว กูโดนจะโดนนะ ขอให้ได้ผลปีศาจสักอันสองอันไหนก็ได้ไม่เอาอะไรมากก็ขอให้ได้ก่อน เมื่อกี้ผมฆ่ามันตายแล้วแต่ว่าผมลอยไงตอนนั้นโดนมันยกพอดีครับ นะ รอบนี้น่าจะฟอลเรียบร้อยแล้วครับ มันต้องเป็น false อ่ะเนาะ ต้องเป็น false F A L S E ท่องไว้โอ้ รู้ dangerous มัน dangerous มากเลย แล้วต้อง look around ครับ look around เกมนี้ลืมบอกไปครับ ไม่มีซอมบี้ creeper skeleton ไม่มีครับ One Piece ล้วนๆนะครับผม ไอ้พวกไอ้นี่ที่เราหาเจอที่มันอยู่ตามนี้ก็คือพวก คุณเคยเห็นในเรื่องว่าล่ะ เออ ก็ประมาณนั้นแหละ มันก็เป็นแบบอะไรอะ ไปใส่เข้าไปครับจังหวะนี้ไม่มีวันพังครับบอกเลย ผมคือ เฮ้ยถ่ายรูปไปก่อนถ่ายรูปไปก่อน เรียบร้อย ไป เรียบร้อยครับ ผมชอบมากเลยไอเนี่ยไอ ผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะเจอมัน ถ้าเกิดผมเลือกเป็น Human แล้วก็ Pirate Swordsman นะครับ มันก็จะนี่มันก็จะวิ่งเร็วอย่างเงี้ยเห็นปะ ก็คือมันจะเดินน้ำเร็วแหละ แล้วถ้าเกิดเราคลิกขวาเลือกเป็น Fishman แล้วก็ Pirate ล่ะ Swordsman รอดูครับเห็นไหม ไวมากผมบอกเลยนะครับ ใช้สำหรับในการเดินทางระยะไกลครับ เพราะฉะนั้นครับ ก็เอาเป็น Human แล้วก็ Pirate Swordsman เหมือนเดิม เฮ้ย ไอพวกโจรสลัด ตายซะเถอะ นี่ทิ้งไปออนใหม่ครับ มันจะมี ตรงนู้นใช่ป่ะที่เรามา เออ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราขอเผา iron ก่อน iron มา iron มา ไม้อันหนึ่ง ถ่านอันหนึ่ง โอเค โอเคบอนะครับ โอเคบอ ที่จริงมันจะ craft เป็นไม้ก็ได้นะ แต่ว่า ผม ยัง นะครับ เนี่ยคือมันเอาเนี่ยเผาก็ได้แหละอันนึงอ่ะเออ แต่ผมด้วยความที่ขี้เกียจไง ไป <sighs> เอามา มีอะไรให้เผาอีกปะวะ ไม่มีละ เออ ดีมาก โอเค เราจะเอา iron สักอันหนึ่งนะครับ ไปก่อน ไป ตรงนู้นใช่ปะโอ๊ย มันมา โอ๊ย เอาจะวัดเหรอ จะวัดเหรอ ฝั่งไหนวะ อ๋อ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น นี่ทางนี้ที่เรามา เราจะไปเอา iron ครับ ไปคลิกขวาที่หอย เอ้าอหย่างวะ นี่ โดดยิง โดดยิง โดดซิง อุ้ย เกือบลืมอาหาร อาหารเป็นสิ่งสำคัญครับ นะฮะ ดาบนี่มันฟันทีเดียวตาย มันก็ ถือว่าเยี่ยมยอดครับ เก๋กูด everything Tinkerbell แต่ ไอ้นี่มันทีเดียวมันไม่ตายไงปัญหา อะไรเล่า อะไรเล่า ฮะ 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 เมื่อกี้อยู่ทางไหนวะ ทางนี้เนาะ อย่าไปไฟกับมันเลยนะครับ ขอร้อง โอ้ นั่นมัน pirate no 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 เอ้ย ไม่ใช่ pirate marine ทหาร marine นะครับ เรือ marine ปะ เรียกอ่านว่า marine เนาะ marine นั่นแหละ ผมเกิดอยู่ตรงนี้แถวๆนี้ใช่ปะ เฮ้ย ไม่ใช่ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ทางโพ้น ทางโพ้น โอ้แม่งามคำ ดำเป็นดินสอขนาด 2B ไม่ครับผม เอ้า สปาร์ตันผมหายอีกแล้ว อะไรวะ อ๋อ มันไม่ได้หายครับ กด E มันไอ้นี่ เดี๋ยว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  เอ้า ก็ว่าทำไมไม่วิ่ง อาหารหมด โอ้ย 2ตัวเลยเหรอเพื่อน ใจเย็นก่อนนะเพื่อน เอาแล้วหอยทากไปไหนวะ เอาชิบหายแล้ว โอ้ย ฝั่งนู้น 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 จำได้ จำได้ นู่นนู่นนู่น ไอ้นู่นครับ ผมจำได้ ก็ว่ามาผิดเกาะ เอ้ย มาผิดเขา มันต้องเป็นเขาลูกนู้น เชิบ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  รู้สึกว่าใส่อันนี้แล้วมันแบบเดินได้คล่องมั้ง หรือว่าเป็นเพราะผมไม่ได้เล่น Minecraft นาน เฮ้ย เชี่ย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  what the fuck what ตีไม่ได้เหรอ ขอโทษครับผม ใช่เหรอเพื่อน ใช่เหรอ ผมว่ามัน โอ้ย ต้องไปดูให้ชัวร์ เออ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปตามหาเรือเฮ้ย อันนั้นอะไรวะน่ะ อยู่ไหนวะ เนี่ย ลืมเลยชิบหาย ก็ที่เมื่อกี้แหละนะ โอ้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  โอ้ย สิงสาราสัตว์เยอะจังวะ ว้าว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 อุ้ย มันมีปืน มีปืน ปืนเหรอ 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 เดี๋ยวเด้อ ให้คิดก่อนนะครับ คิดก่อน คิดก่อน โอ้โห แล้วมาหมด เช็ดแค่ ไอ้นี่ ไอ้นี่แรง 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 โอ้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 ย เดี๋ยวเบาหน่อย เบาหน่อยเพื่อน เบาหน่อย เบาหน่อย เสียงดังกันทำไม เสียงดังกันทำไม คนเขาหลับ คนเขานอน เจ้า อาจจะเบาให้ เบาก่อน ชิบหาย เอ้า ยิงกันอีก โอ้ยมันฆ่ากันอะดูดิ ทำไมตัวหนึ่งมันฉลาดตัวหนึ่งมันโง่วะ เฮ้ยเลือดเหลือ7เองไฟ you wanna fight with me you wanna fight with me man you wanna fight with me โธ่บอกแล้วเลือดอย่าเหลือน้อย เหลือน้อยนี่ของพี่น้อง เอ้ยแล้วหอยทากไปไหนวะชิบหาย มันไม่ใช่หรอกมันไม่ได้ไปไหนหรอกคือมันอยู่ไหน where is him where is หอยทาก where is shell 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 หายจบ โอเคพอเลิก โอ้ทำไม ไม่มีอ่ะชิบหาย อันนั้นไฟไม่ได้ครับรู้เลย ไอ้กอบี้อ่ะ แล้วแต่ ไม่เอาไม่เห็นไม่หาก็ได้ไม่ได้ซีเรียส จริงๆเสียงสูงด้วยแฮชแท็กเสียงสูงครับ นะครับไม่ได้ซีเรียสแฮชแท็กเสียงสูงเลย strength เพิ่มอีกแล้ว ไม่เจอจริงดิอุ้ยปิกโอ้ ยขอแล้วกันเพื่อนกด H ปิกาจูปิกาจูนี่มันสกายลิมครับแหม นี่ไงปิกาจูแต่ฟันไปเถอะสกายลิมแหม ฟัดโลเตอร์อะไรประมาณนี้นะครับเหมือนสปาร์ตันนะครับผมคือนักรบสปาร์ตัน โอ้ยโอ้ย มันอยู่ไหนมันโอ้ยอันนี้บอแมนเด้อ เบาแล้วเบาแล้ว ตามหาหอยทากโอ้ยอันนี้ไง ไอ้สัส อันนี้ต้องใช่แน่นอนครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่ใช่ใช่ แล้วหอยทากผมก็อยู่แถวๆนี้ กลางคืนเป็นอะไรที่น่ากลัวมากผมบอกเลย โอ้โหมีแต่มอนส์ที่ไม่รู้จัก เนี่ยผมเจอมันล่าครั้งแรกตรงเนี้ยโอ้โหแม่งเอ้ย จบเลยครับ ผมว่าจะเอาดาบซะหน่อยโอ้ จบแล้วจบแล้ว อะไรเนี่ยเลียมเลียมอะไรน่ะชิปเฟอร์ชิปเตอร์ชิปเตอร์เตอร์เตอร์ โอ้โหไม่เอาดีเพื่อนเอ้ย ฮัลโหล baby ฮัลโหล baby ฮัลโหล baby อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอละนี่เดนเดนครับ โอเคปากลับบ้าน mark จุดไว้ก่อน mark เดนเดนโอเค ไปครับวิ่งเลยจังหวะนี้โอ้หามึง อ้ออ้ออ้อเอื้อกลับบ้านครับเข้านอนครับ หน้าอกหน้าใจดูก็เหมือนจะไม่มี ฮึจะอึบ จะไฟกับมันดีป่ะวะไม่ไฟดีกว่าครับ ผมคือสปาร์ตันแน่โอ้ยเชี่ยเชี่ย นะครับผม เอ้ยเอ้ามีเฉย creeper นึกว่าไม่มี นะครับไปเราได้อันนี้มาแล้วเดนเดน อะไรเนี่ย มูชินะครับเดนเดนมูชิก็คือทากสื่อสารนั่นเอง แต่มันเป็นบั๊กดำๆไม่รู้เกิดจากอะไร ไม่รู้ต้องทำยังไง บอกผมที่ต้องทำเช่นไรโจะโจะ ไปผิดทางทำไมไม่บอกกัน ไปไหนมาไหนทำไมไม่บอกเรารู้สึกว่าเราจะตายแล้วตอนนี้มันไล่ตูดเรามาแล้วตอนนี้ โอ้โอ้3ตัวเลยเหรอเพื่อน ใจเย็นก่อนเพื่อนกลับบ้านก่อน เฮ้ยมันทำอะไรกันน่ะ นั่นมัน อย่าทำลายเพื่อนของเราไอ้นี่คือNPC ครับเพราะฉะนั้น อย่าไอสัตว์ทีมกูอันนี้เป็นผล พวกเนี่ยมันเป็นอันเนี้ยมันนาลูทาลิสนะครับผม เป็นพวกคนป่ามาแบบขายของแลกอะไรอย่างนี้นะครับนะ ผมมีอยู่15 บาทแลกอะไรก็ไม่ได้ กากว่ะนะครับ เอาอาหารมาสิ โอ้ย I wanna fight with you นะครับผม you ไม่ wanna fight with me นะอันนี้กินได้เบอร์รี่ ดู step การแดกครับ step การแดกฟอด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 เลยนะครับ โอเคเอามาอันนี้กินได้รู้ เอ้ยมันปลูก ปลูกนะครับ ปลูกกับกินก็มันเหมือนกันนั่นแหละนะครับผมอันนี้เป็น แพลตฟอร์มนะครับซึ่งไม่ได้ช่วยประโยชน์อะไรเลยครับทิ้งไปทิ้งไป ทิ้งไปครับทิ้งไป เออเอา โอ้ย ห่วยอหย่างเลยเนี่ย ห่วยห่วยโมโหแล้วเด้อ โอเคไปเข้านอน โอเคครับผมสำหรับวันนี้ครับพอไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาใช้ไอ้เดนเดนมูชิกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับปุ่ม Subscribe เด้งมาแล้ว ฝากกดด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายโยโย่